ในทุกวันนี้นะครับ โลกของเรามีสิ่งที่เปรียบเสมือนกับ barrier หรือโล่ป้องกันโลก จากรังสีอันตรายต่างๆ ที่มาจากนอกโลกนะครับ สิ่งนั้นถูกเรียกว่าโอโซนครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญกับชั้นบรรยากาศโอโซน ในทุกวันที่ 16 กันยายนของทุกปีนะครับ ทางองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันโอโซนโลกครับ ถือเป็นวันที่กำหนดขึ้นเพื่อให้ทั่วโลกนะครับ ได้ตระหนักร่วมกันถึงความสำคัญของการรักษาชั้นบรรยากาศโอโซนเอาไว้ และร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้ให้ยั่งยืนครับ โดยในแต่ละประเทศนะครับที่เป็นสมาชิกเนี่ยจะร่วมกันลงนามในการทำสัญญาเพื่อป้องกันชั้นบรรยากาศโอโซน และเพื่อบรรลุข้อตกลงในการรักษาชั้นโอโซนเอาไว้นะครับ รวมถึงเป็นการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมร่วมกัน ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้ภาคอุตสาหกรรม ลดการใช้สารที่ส่งผลต่อภาวะก๊าซเรือนกระจกครับ ซึ่งก็พบว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะครับ มีผลทำให้ชั้นบรรยากาศโอโซนของโลกเนี่ยลดลง และนำไปสู่ปัญหาภาวะโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นในแต่ละปีครับ จึงจำเป็นต้องกำหนดวันโอโซนโลกขึ้นมา เพื่อให้ทุกฝ่ายได้ตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมร่วมกันนั่นเองครับสำหรับชั้นโอโซนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศของโลกนะครับ โดยจะอยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์ครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากพื้นผิวโลกของเราเนี่ยประมาณ 10 ถึง 60 กิโลเมตรครับทำหน้าที่ในการช่วยดูดซับรังสีอัลตราไวโอเลตหรือว่ารังสีที่อันตรายที่มันมาจากดวงอาทิตย์นอกโลกนั่นเองครับ โดยชั้นโอโซนนะครับ มีประโยชน์ในการทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้ และยังเป็นการรักษาสมดุล ให้แสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านลงมาบนพื้นผิวโลก ที่มันจะส่งผลต่อดิน น้ำ อากาศ แล้วก็คอยปกป้องพืช สัตว์ แล้วก็มนุษย์ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากแสงอาทิตย์มากไปกว่านี้ครับ ซึ่งถ้าหากได้รับผลกระทบมากไปกว่านี้ ก็จะส่งผลให้สิ่งมีชีวิตเกิดอันตรายได้ครับ หรือว่าพืชก็อาจจะเกิดการล้มตายได้นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วนะครับ เมื่อชั้นโอโซนลดลงหรือว่ามันเบาบางลงเนี่ยนะครับ อุณหภูมิของโลกเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นทำให้เราเรียกกันว่าเกิดสภาวะโลกร้อนตามมานั่นเองครับ โดยสภาวะโลกร้อนเนี่ยก็จะก่อให้เกิดปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม อุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้น หรือว่าจะเป็นฤดูกาลที่มันยาวนานผิดปกตินั่นเองครับ จึงสรุปได้ว่าวันโอโซนโลกนะครับ นับว่าเป็นหนึ่งในวันที่สำคัญที่ทำให้เราต้องตระหนักร่วมกันในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลังงาน หรือหยุดการทำกิจกรรมต่างๆ ที่มันจะส่งผลกระทบต่อชั้นโอโซน หรือว่าชั้นบรรยากาศของโลกนะครับ ที่คอยปกป้องโลกของเราจากอันตรายต่างๆ นั่นเองครับ